ความรู้เริ่มจากความสงสัย ทุกสิ่งเริ่มต้นจากการตั้งคำถาม จงอย่าหยุดที่จะสงสัย เพราะความสงสัยคือบ่อเกิดแห่งปัญญา หากท่านต้องการความสุขตลอดชีวิต จงช่วยเหลือผู้อื่น การให้ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้อื่นมีความสุข แต่ยังช่วยเติมเต็มความสุขในใจของเราด้วย อย่ากลัวที่จะเดินช้า จงกลัวที่จะไม่เดิน การเดินหน้าช้าๆดีกว่าการหยุดนิ่ง ความพยายามเล็กน้อยในแต่ละวันจะพาเราไปสู่เป้าหมาย ผู้ที่อดทนรอเป็นผู้ที่มีพลังที่ยิ่งใหญ่ ความอดทนคือกุญแจสู่ความสำเร็จ ในวันที่ยากลำบาก จงมีศรัทธาและอดทน หยดน้ำย่อมทะลุหินได้ด้วยการหยดอย่างต่อเนื่อง ความเพียรและความสม่ำเสมอ เป็นสิ่งที่สามารถเอาชนะทุกสิ่งได้ แม้แต่สิ่งที่ดูเหมือนยากที่สุด หยดน้ำย่อมทะลุหินได้โดยการหยดอย่างต่อเนื่อง สุภาษิตจีนเหล่านี้ เป็นแสงสว่างที่นำทางให้เราในทุกวัน เติมเต็มจิตใจด้วยความสงบและปัญญา ขอบคุณที่ติดตามรับชม Thank you for your watching.